หนึ่งว่าจะขายแพง
อุ้ย
ใจมาก
ประมูลไหมล่ะ ประมูลไหมล่ะ ซื้อค่ะ
ๆว่าจะขายแพงๆเลยอยากซื้อปะล่ะ
ซื้อ
เออ
จ่ายเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหม
อุ้ย ไม้กอง
<laughs>
จ่ายเป็นไม้กอง
ไม่กอง
บริการตีกลอง
เออไหนไหนตีกลองหน่อยสิ อุ้ยไม่เท
กี่วัน
เก่งมาก
ซ้อม
สามชั่วโมงสามชั่วโมง
เออ
ก่อนบินไปมาเลเซีย
ซ้อมสามชั่วโมงแล้วก็วันนั้นนะพอเดินพรมเสร็จก็เข้าไปซ้อมต่อต่อเลย
ลำเป็นไงรู้สึกจะเป็นไงลำ
พี่ลี่ลำน่ารักมากอ่ะ
ทิ้งน้องน้อยมากเลยอะ
พี่ลี่ลำน่าเอ็นดูอ่ะ
เบบสอนเหรอ
เบบจับมือสอนเปล่าพี่ลี่อ่ะ
ไม่นี่เก่งเก่งแล้วเก่งแล้วไหนลองลองซิลองซิ
จับมือจับจับมือสอนดิ
ลองซิ เออ
วัก วักวักวัก
ควักควักควักเออควักอะไรอะ เออ
อย่างนี้เหรอขึ้นไปเหรอแล้วก็จีบ
เออ
นี่ไง
เออ
จีบเพราะจีบ
จีบเหรอจีบป่ะจีบ
จีบยังไง
จีบยังไงจีบยังไงจีบไง
จีบยังไง
เออ
ก็ทำอยู่ทุกวัน
จีบแบบไหน
จีบ
อ๋อ
กินจนจีบ
ไม่ได้
เขินมาก เขินมาก
เก่งเก่งไม่ต้องเขิน
อย่างเงี้ย
เออ
น่ารักอะตะมุตะมิ
น่ารัก
น้องน้อยมากน้องน้อยน้องน้อย แบบใหม่
ตีกลองเลยครับดีแล้ว
เออ เท่มากเลย
เฮ้ยแต่ชอบนะชอบพี่บิลลี่
อืม
จีบอ่ะ
ตอนแรกตอนตอนแรกที่บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ตีกลองที่รำด้วย
อืม
แค่ตีกลอง happy แล้ว
เออ
เดี๋ยว ประกอบร่างบิลลี่รำด้วย
ประกอบร่าง
ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
แต่น่าเอ็นดูนะพี่ลี่น่ารักอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าง่าย
จริง
อุ้ยคนนอกด้อมยังชมเลย
ซ้อมแป๊บเดียวเอง
อืม
คือ คือออกมานี่คือเซอร์ไพรส์มาก คือมันไม่คิดว่าจะเล่นใหญ่ขนาดนี้
ว่ากุหลาบ
ก็
ตอนรู้ว่าต้องตีกลองก็สบายเหมือนกันครับ
รู้ไหมเซนซูป spoil ว่าแบบว่าชุดเป็นหางเครื่องเหมือนจีวรพระฉันก็นึกว่าพวกเธอจะร้องอสงไขย
ตอนแรกจะรอกัน
เอาเหรอ
ว่าเลย
อาส่งไข่ใครอาส่งไข่หน่อยวันไหนปลา
อาส่งไข่ครับคนนี้ชื่ออาส่งคนนี้ชื่อไข่ ไม่ใช่เหรอ
เล่นเป็นอะไรรับบทเป็นอะไร
แล้วผมเป็นแก้วตา
อ๋อ
มีแฟนชื่อคุณทนาย
โอ้ย
แล้วพี่เบสมีแฟนชื่ออะไร
ให้เขาจีบก่อนเนาะ
แล้วเบฟมีแฟนชื่ออะไร
เว้ย
ไม่มีมีแต่เพื่อนสนิทไม่ใช่เหรอ
เพื่อนคนสนิท
เออ
สนิทขนาดหอมแก้มไม่เขินกัน
เออ
โอ้ พี่บิลลี่ถามหน่อยเมื่อวานโกรธเบฟจริงปะน่ะงอนปะ
พูดอะไรเหรอ
ที่บอกว่าเพื่อนสนิทอ่ะ
งอนเปล่า
ไม่
เขายังบอกว่ามากกว่าเพื่อนสนิทอ่ะ
รู้กันนะ รู้กันอยู่สองคนเหรอ
เขายังมีเครื่องหมายมากกว่า ดีนะเรียนคณิต
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
ทำไมคนอื่นบอกว่างอนงอนไม่ใช่มากกว่า
เออ
อ๋อ
มันมีมากกว่ากับเท่ากับนะ
เมื่อวานมีคนถาม
แต่อยากรู้ว่าใช้ด้วยอารมณ์ไหน
ของขวัญวันเกิด